ไม่เอาเปา พอแล้ว มา มาเร็ว
เบาอย่ายกนะทับขาออกไม่ไหว
ทำไมไม่ไหว
มันติดขี้โคลน รถต้องแปลงร่าง
เอารถแม็คโคร ขุดดินให้พี่ซันหน่อย
ต้องเข้าซอยนี้ ตะคอกเหรอ น้องพูดเป็นแล้วอะ ไม่
ไม่เอารถแม็คโครใหญ่มาขุดเหรอ
ปุ้มตามปุ้ม ปัตตานีเข้าป่ามาแล้วติดที่โคน เอา เอา เอา
ดูพี่ซันบ้าพลัง น้องเปายืนดูพี่ซันบ้าพลัง
ถึงเวลาแปลงร่างกลับเป็นร่างเดิม ถึงเวลาเข้าศูนย์แล้ว เข้าศูนย์กลับบ้าน ไม่ใช่บนภูเขา
อยู่บนภูเขา
ไม่ได้ควรไป
ไป มีบอลป่าอยู่
ป้า มีป่ามีบอลอยู่ในป่า
ใช่เอาลูก ผลไม้กลมๆมาเตะกัน
อันนี้เป็นไทยงานดิน ถ้างวงแดงมันต้องตัวใหญ่กว่านี้ อันนี้เป็นงวงแดง เป็นงวงแดงตัวใหญ่ มาดูข้าสิ หักคอ <laughs>